คุณพี่บุญบอกว่าลุงโนนครับพี่น้องชาวเขมรเข้ามาปลูกบ้านในประเทศไทยแล้วครับผู้หลักผู้ใหญ่ ในประเทศไทยเราก็ใจดีเหลือเกินว่าอย่างนั้นนะครับให้พี่น้องชาวเขมรมาปลูกบ้าน อยู่ได้แบบสบายๆว่าอย่างนั้นเนี่ยนะครับนี่คือปัญหาที่ จริงๆแล้วนะครับก็ไม่อยากจะนำเรื่องพวกนี้มาพูดมากนะ
ว่าอย่างนั้นนะครับให้
แต่ว่ามันช่องอื่นมันก็ไม่พูดกันนะพี่น้องนะครับก็พูดแต่เรื่องที่ มันจะได้ตังค์แต่เรื่องที่จะถูกตำหนิเนี่ยมันไม่พูดกันในโลกโซเชียลตอนนี้ถามว่ามีใครพูดบ้าง อย่างขุนกระเพราเรื่องเล่าจากนักรบเนี้ย ก็ไม่สามารถที่จะพูดได้เยอะ ถ้าลุงนนท์ไม่พูดไอ้ช่องอื่นๆเนี่ยเขาก็พูดกันโจมตีกันตาม แบบฉบับของเขาแต่ว่าเขา ข้อมูลข่าวสารเชิงลึกว่าเฮ้ยสรุปแล้วเขมรเนี่ยมันลุกเข้ามาจริงหรือไม่อะไรประมาณเนี้ยเขาไม่รู้ตรงนั้นนะครับแต่ด้วยเหตุที่ลุงนนท์เนี่ยนะครับรู้เรื่องตรงนั้นดีเพราะว่า เคยอยู่เคยปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ด้วยเพราะฉะนั้น นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะนำมาพูดนำมาคุย เนี่ยเรื่องนี้กรณีที่ทางฝั่งของกัมพูชาของเขมรเนี่ยเขามาสร้างบ้านเรือนอยู่ใกล้ๆกับตะเข็บชายแดนไทยบางครั้งมีโอกาสลุกล้ำเข้ามาในเขตประเทศไทยเนี่ยถามหน่อยว่าใครจะรับผิดชอบ หรือว่ายังไงผู้กองในป่าจ่าในเมืองมาแล้วกดหัวใจพลังบวก เนี่ยนะครับผู้กองในป่าจ่าในเมืองเนี่ยก็เคย ปฏิบัติภารกิจอยู่ในพื้นที่เป็นยังไงบ้าง พื้นที่ตามตะเข็บชายแดนไทยบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษสมัยก่อนเนี่ย ก็เคยเล่าให้พี่น้องได้ฟังบอกเฮ้ย มันไม่ใช่นะทำใจไม่ได้จริงๆพี่น้อง ผมทำใจไม่ได้เพราะว่า อุตส่าห์เสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย เข้าไปรุกรบเพื่อปกป้องแผ่นดินไทยของเราแต่ว่าตอนหลังมานะครับไอ้พวกนักการเมืองนะครับไอ้พวกระยำทั้งหลายแหละเนี่ยมันก็ ทำเสียหายไปหมดนะครับ ก็เหนื่อยใจเหมือนกัน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่น้องตั้งค่า โทรศัพท์นิดนึงนะครับก่อนที่จะมายำใหญ่กันนะครับ นะครับตั้งค่าโทรศัพท์แป๊บหนึ่งนะครับ ทักทายพี่น้องทั้ง83ท่านนะครับก็เข้ามาแล้วชาตินักรบ แม่ละมาดชัดเจนโอ้ทักทายนะครับใครเนาะเป็นพี่น้องกับลุงนนท์ไหมที่แม่ละมาดนะครับเพราะว่ายังมีน่าจะอยู่108ไหม3508ไหมนะครับยังมีพี่น้องยังมีกรกฎอยู่ที่นั่นแล้วก็ มีใครอีกหลายคนเหมือนกันนะครับก็ยังประจำการอยู่ที่นั่นอยู่ที่ฐานปฏิบัติการท่าสองยางนะครับส่วนเจ้าคูณเจ้าหมอเหยินนะครับก็เกษียณอายุราชการออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับ คุยกันไปเรื่อยๆสำหรับพี่น้องท่านใดที่อยากจะ สนับสนุนรายการให้กับลุงนนท์นะครับก็อย่าลืมก็ปักหมุดได้ นะครับเดี๋ยวจะปักหมุดให้ นี่ไง สนับสนุนหลายคนหลายท่านบอกว่าเฮ้ย <laughs> ขอทานออนไลน์ช่างหัวมันพี่น้องนะครับ ช่องอื่นเขาก็ทำกันเยอะแยะ พร้อมเพย์ รายการลุงนนท์ไม่มีรายได้นะครับ 0982730978 แล้วก็ปักหมุดให้แล้วพี่น้อง สำหรับพี่น้องที่มีธุระนะครับที่มีธุระนะครับก็ให้บันทึกเบอร์นี้เลย บันทึกเบอร์0982730978เนี่ยไลน์ผมจะเด้งขึ้น นะครับ เบื้องต้นเนี่ยนะครับให้ฝากข้อความว่ามีธุระเรื่องอะไร นะครับมาแล้วคอยดูนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งใครนี่ขออนุญาตพี่น้องครับสวัสดีครับ บ้านอยู่ที่ ซอย 1ไปที่เหลืองวิไลก็ได้มันเป็นอะไรรู้ไหม338ใช่ไหม338เอาไปที่เหลืองวิไลโอเค เดี๋ยวนะครับมี ของมาส่ง เดี๋ยวนะพี่น้องนะครับเป็นเสื้อสวยมากเสื้อนี่เป็นเสื้อ ไทยนี้รบไม่ขาด มันมีเสื้อพี่มาส่งพี่บอกไปส่งที่บ้าน ที่ร้านช่วยบอกไอ้ยุ้ยรับไว้ให้หน่อยพี่กำลังไลฟ์สดอยู่ เสื้อ2ตัว300เท่าไหร่เนี่ย338ประมาณนี้ ครับก็แม่บ้านเขาก็ไปทำงานนะครับ ก็เป็นเสื้อที่สวย นะครับเป็นเสื้อที่สวยทีนี้ ตัวหนึ่งก็ประมาณสัก150รวมค่าส่งอะไรก็2ตัวก็300กว่าบาทนะครับเดี๋ยวจะดูว่ามันสวยไหม ถ้าสวยอาจจะซื้อมาหลายๆตัวนะครับแล้วก็มาให้พี่น้องได้ซื้อ ประมาณนี้นะครับ แต่สั่งที่นู่นมันราคาถูกนะครับถ้าสั่งผ่านลุงนนท์กินหัวคิวแน่นอน <laughs> นะครับผู้ใดอีกมาเข้ามาสาวดอยสตอรี่นะครับสาวดอยสตอรี่ก็ เป็นพี่น้องน้องๆซึ่งอยู่ในพื้นที่ทางจังหวัดเชียงใหม่ นะครับก็มีช่องของตัวเองด้วยเพราะฉะนั้นพี่น้องท่านใดที่อยากจะคุยกับสาวดอยสตอรี่นะครับก็อย่าลืมไปกดไลค์ไปกดแชร์ให้น้องเขาด้วยคุณพิบูลนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ประเทศไทยเขาไม่มีนโยบายผลักดันพี่น้องชาวเขมรเลยเหรอครับลุงจริงๆแล้วมันไม่ได้ มันไม่ได้ ไม่ได้เลยรุกล้ำอาณาเขตของประเทศไทยเข้ามาเนี่ยถือว่าบุกรุกทันที ถือว่าหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายในทันทีแต่ว่า เนี่ย นะครับถ้าผู้ใหญ่ไม่สั่งการหรือไม่ได้เปิดแผนยุทธการอะไรเนี่ย ทหารของเราก็จะนิ่งเฉย มันเหมือนลักษณะเหมือนที่ลุงนงเคยเล่าให้พี่น้องได้ฟังว่าแกว่งตีนหาเสี้ยน ประมาณเนี้ยนะครับมันก็เหมือนกันนะครับจริงๆแล้วนะครับไม่อยากให้พี่น้องทหารเนี่ยไปมองในแง่มุมนั้นเพราะว่าอะไร เพราะว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเขารุกล้ำอาณาเขตของประเทศไทยเข้ามา ถ้าท่านสงสัยเนี่ยให้เกิดการตรวจสอบ นะครับตรวจสอบกับกรมแผนที่ทหารหรือว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่า ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านกำนันในพื้นที่ไปตรวจสอบถ้ามันไม่ใช่เนี่ยต้องระงับต้องสั่งให้เขาเนี่ยหรือถอนออกไป ต้องกล้าที่จะคิดต้องกล้าที่จะทำ อย่าปล่อยปละละเลยในเรื่องนี้นะครับ คุณ กิติชาตินะครับบอกว่ายังไงข่าวทหารผ่านศึกยังเหมือนเดิมครับใช่ครับข่าวทหารผ่านศึกเรื่องเงินผดุงเกียรติยังเหมือนเดิมยิ่งรัฐบาลมามีปัญหาในเรื่องของนายกรัฐมนตรีตอนนี้นะครับพี่น้องหลายคนหลายท่านก็รับทราบแล้วว่า ทางคุณอุ๊งอิ๊งใช่ไหมคุณแพทองธารนายกรัฐมนตรีของไทยเนี่ย นะครับก็ถูกเขาเรียกว่าศาลรัฐธรรมนูญ มีคำสั่งให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่ไปแล้วนะครับเรื่องนี้มันไม่ง่ายเรื่องไม่หมูถึงแม้ว่าจะยังอยู่ก็ไม่หมูพี่น้อง เขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับพี่น้องฐานศึกของเราจริงอยู่ถึงแม้ว่า พี่น้องนะครับผู้ที่ดำเนินการเนี่ยเขาบอกว่าจะไปพูดแรงก็ไม่ได้เราไปขอเขามันไม่ได้มีกฎหมายถามว่าจริงไหมจริง นะครับมันก็จริงแต่ว่าบางครั้งโอกาสเนี่ย นะครับเราก็ต้องแบบมีมาตรการของเราด้วย ไม่ใช่ว่าคือคานเข้าไป ไปขอ อย่าลืมเราไม่ใช่ขอทาน นะครับตอนนี้ผมเริ่มมองแล้วว่ามึงจะได้ก็ได้มึงไม่ได้ก็ช่างหัวมึงเถอะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าขอมานาน 4-5 ปีแล้วมันก็ไม่ได้ ถ้าถามว่าถ้าได้ดีไหมดีครับแต่ว่าขอกี่ครั้งกี่ครั้งกี่รัฐบาลก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นนะครับ ฝ่ายการเมืองเนี่ยเขาไม่ได้เห็นอกเห็นใจพี่น้องฐานศึกบัญชั้นที่2 3 4เลยเขาไม่เห็นนะครับเขามองแต่เรื่องของผลประโยชน์ เมื่อช่วงประมาณสัก1 เดือนที่ผ่านมาใช่ไหมพี่น้องก็จะเห็นว่า นะครับมีสมาชิกของ สภาผู้แทนราษฎรนะครับจำไม่ได้ว่าพรรคไหนนะครับเขาก็หยิบยกประเด็นนำเรื่องขององค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเนี่ยนำมาพูดนำมาคุยว่างบประมาณมันมาจากไหนหลั่งไหลไปตรงไหนแล้วไปช่วยเหลือตรงไหนสุดท้าย ทหารผ่านศึกไม่ได้พี่น้องทหารผ่านศึกของผมหลายคนเนี่ย ยังไม่เคยเห็นคลิปนี้ผมพยายามส่งแชร์ไปตามช่องต่างๆแต่มันก็มีอีกพวกหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งมองว่าเฮ้ย มันเป็นการเขาเรียกว่าเสียดสีตีไข่ว่ากล่าวให้ร้ายทางสำนักงานองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเรื่องนั้นเรื่องจริงทั้งนั้นครับ เรื่องจริงทั้งนั้นแหละ ถามว่าทำไมผมกล้าพูดว่าในคลิปที่พรรคการเมืองเขาไปอภิปรายในสภาผู้แทนราษฎรถ้าเรื่องไม่จริงเนี่ยเขาจะต้องถูกดำเนินคดีทางกฎหมาย เพราะฉะนั้นเรื่องที่เขานำมาพูดมันเป็นเรื่องจริงถามว่าผลประโยชน์ส่วนหนึ่งมันตกที่ไหนตกที่นายทหารชั้นผู้ใหญ่มันเรื่องจริง นะครับมันเรื่องจริงเท่านั้น เพราะฉะนั้นนะครับก็บอกให้พี่น้องทหารผ่านศึกของเรานะครับก็คือหายใจไว้ก่อนตนเป็นที่พึ่งแห่งตน นะครับถึงแม้ว่าขณะนี้มันจะมีการทำประชาพิจารณ์นะครับนั่นก็คือเป็นส่วนหนึ่งของข้อกฎหมายส่วนจะได้หรือไม่ได้ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครรู้อีกถามว่าได้ดีไหมดีครับดีนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องด้วยนะครับแต่ว่าโอ้โหกว่ามันจะได้เนี่ยมันก็ไม่ง่ายมันก็ไม่หมูแล้วก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ มาเล่านะครับบอกความรู้สึกในใจให้กับพี่น้องทหารผ่านศึกที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังให้ได้ยินกันนะ